One, two, three, come on!
Come on, come on.
วันนี้มีเคล็ดลับในการทำ สารอาหารบำรุง bonsai ที่เขาเรียกว่าฮอร์โมน วันนี้ผมจะมาแนะนำ การทำ ฮอร์โมนสดสำหรับ ฉีดบำรุงใบ นะครับ bonsai เมื่อเวลาเรา ลิใบหรือเปลี่ยนลวดนะครับ ไม้ไม้ต้องการ สารอาหารนะครับเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งในการเลี้ยงต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นการให้ปุ๋ย ทางรากหรือใบนะครับมีผลกับต้นไม้ทั้งนั้น แต่การให้ฮอร์โมนหรือปุ๋ยทางใบ มันจะเห็นผลเร็วกว่า เราให้ปุ๋ยทางรากนะครับวันนี้ผม จะมาแนะนำเทคนิคในการทำฮอร์โมนสดนะครับ นะครับเคยเห็น ผมทำนะครับแบ่งปันไปช่วงหนึ่งวันนี้จะมาเผยเคล็ดลับในการทำ ไม่ยากครับท่านสามารถทำเองได้ นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่กระบวนการ ผสมเลยนะครับว่ามันมีอะไรมั่ง ส่วนประกอบที่เราจะใช้ทำฮอร์โมนในการทำ ปุ๋ยฉีดทางใบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับก็จะมี ส่วนประกอบสำคัญคือนี่ กะปินะครับ กะปิที่เราใช้ตำน้ำพริก ก็ ก้อนหนึ่งนะครับถุงเล็กๆประมาณกระปุก ครับถ้าอยู่ตลาดก็ประมาณกระปุกนะครับกระปุกหนึ่งกะปิ นะครับอันดับแรกคือกะปิสอง ผงชูรส ผงชูรสเอ่อ ประมาณ สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ครับผงชูรสใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับหนึ่งห่อแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง สูตรผมใช้ของลิโพพัดนะครับ จะใช้เป็น เอ็ม ร้อย ก็ได้กระทิงแดงก็ได้นะครับ ไม่ไม่มีผลนะครับ สูตรที่ผมใช้น่าจะเป็นลิโพนะครับหนึ่งขวดนะครับนมเปรี้ยวนี้ประมาณ ขวดเล็กนะครับขวดเล็ก หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะครับคู่กัน แล้วก็ ไข่ไก่ห้าฟองนะครับ เราจะไปดูส่วนผสมกัน นะครับว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนในการทำก็ใช้ภาชนะนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ท่านใช้เครื่องดื่มชูกำลัง นะครับสองขวด เทลงไปก่อนนะครับ เมื่อเทเครื่องดื่มชูกำลังเสร็จนะครับ ตัวนี้เราก็จะตามด้วยกะปินะครับ กะปิหนึ่งกระปุกนะครับประมาณหนึ่งกระปุกถ้าเรา ถ้าใครเคยเห็นนะครับนี่ประมาณหนึ่งกระปุก ให้ใช้กะปิละลายกับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ นะครับเราจะละลายกะปิในเครื่องดื่มชูกำลัง ละลายกะปิก่อนนะครับ ใช้ไม้หรือช้อนก็ได้นะครับคน ต้องละลายกะปิก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนนี่ครับมันจะเป็นก้อนละลายกะปิก่อนนะครับ เมื่อเราคนเสร็จนะครับเราก็ตามด้วยโยเกิร์ตเลย เอ่อตามด้วยนมเปรี้ยวครับโทษที ใส่นมเปรี้ยวลงไปนะครับ แล้วก็คน แล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ต โยเกิร์ตจะได้เนื้อนะครับจะได้เนื้อ เนื้อของเนื้อนม นะครับเวลาเราไปหมัก ตัวนี้จะทำให้จุลินทรีย์ เดินนะครับเราก็ใส่โยเกิร์ตลงไป ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวกระตุ้นกับโยเกิร์ตนะครับ เราก็จะคนนะครับนี่ เมื่อเรา คนให้เข้ากันดีแล้วนะครับ นี่ ก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ใส่ลงไปทั้ง ไข่ขาวแล้วก็ไข่แดง เมื่อเราใส่ไข่ ครบแล้วคน นะครับ คนให้เข้านะครับ คนให้ ส่วนผสมเข้ากัน ตามด้วยผงชูรส ผงชูรสนี่แหละครับเป็นตัวกระตุ้น เวลาเราไปฉีดที่ต้นไม้ ใส่ประมาณ สองในสาม นะครับสองในสามก็เหลือประมาณนิดนึงนะครับ ก็ประมาณสองในสาม ประมาณกะปินั่นแหละครับ แล้วก็คน นะครับ มันจะ เป็นครีมนิดนึงให้เราเติมน้ำนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะเข้มข้นเกินไป มันจะเป็นเนื้อครีมไข่เราก็เติมน้ำพอประมาณ เราจะแบ่งส่วนผสมนะครับ ทำไม ไข่ไก่ถึง ได้ใช้ห้าฟองไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองก็ต่อ เราจะได้ทั้งหมดห้าขวดนะครับ ไข่ไก่ห้าฟองก็จะได้ประมาณห้าขวดนี้ส่วนผสมนี้จะใช้ได้ประมาณห้าขวดนะครับ ผมเติมน้ำลงไปอีกนะครับ เราจะใส่ขวดลิตรเพื่อไปหมักแล้วก็ตากแดดไว้นะครับ เป็นฮอร์โมนสด นะครับสูตรไข่ สไตล์ว่านไม้ศิลป์นะครับเคล็ดไม่ลับวันนี้
เดือนสามออกไม่เก้า
ได้มีโอกาสนะครับ
ผ่าน
มาแนะนำแบ่งเท่าๆกัน
ได้มายามผู้สาวบ้านผู้ไทย มาคำคูณขวัญเข้าตามฮีตของเก่าละของเผ่าผู้ไทย ถึงแม้เป็นสังคมยุคใหม่ยังรักษาไว้ประเพณีอันดีงามสาวเอ้ยมีคู่แล้วบ่ ได้บ่นอถ้าอายขอมาอยู่นำมาปลูกพริกหน้าแลงช่วยแก้มแดงสางแป้งทุกอย่าง โปรดสงสารอายแน่คน
เราจะแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ
งาม กลับมาทำหน้าที่ลูกเคยพ่อ
หลังจากนี้นะครับเมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับเราจะไปเติม น้ำเพื่อให้เต็มกับเต็มขวดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเติมน้ำแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เราเติมน้ำเปล่า เข้ามาเต็มนะครับเราปิดฝา
สาวผู้ไทยเอ้ย
ครับ
โอเด สาวผู้ไทย
นะครับปิดฝาเขย่านะครับ เป็นการเสร็จสิ้น
ไทยนั้นได้น้อง
กระบวนการส่วนผสม
โอ้ยแจ๋ว
ฮอร์โมนนะครับ
ต่างลาบไก่ ผู้แพงเอ๋
เราจะนำไปตากแดด ปิดฝาให้สนิทนะครับเพราะว่ามันจะมีแรงดันของก๊าซ
นางเอ้ยปาก
ปิดฝาให้สนิทนะครับ
ปากคอ
เราก็จะเจาะรูระบายนิดนึง
วางทิมแม่นหอเกลืออย่าวางทิมดอกหอ
สูตรนี้เป็นสูตรฮอร์โมนสด นะครับระยะที่ใช้ดีที่สุดก็ระยะ เมื่อเสร็จเราไปนำไปตากแดดก็ระยะใช้นะครับ
รอยยิ้ม
ประมาณสามวัน
หวานฉ่ำ
สามวันขึ้นไปนะครับเอาไปนำไปตากแดดสามวัน นะครับกลิ่นของมัน ระยะสามวันถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับ ระยะกลิ่นของมันนี่จะหอม หอมหอมกลิ่นนมเลยนะครับหอมกลิ่นนมกลิ่นโยเกิร์ตนะครับแต่มันสามารถใช้ได้เป็นเดือนนะครับ แต่เมื่อระยะการหมักนานๆไปมันจะเกิดกลิ่น ที่ค่อนข้างจะแรงเขาเรียกว่ากลิ่นไข่เน่านะครับแต่ก็ยังสามารถใช้ได้ ผมแนะนำให้ใช้ในระยะประมาณ เอ่อสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก็ไม่ต้องหมักเยอะนะครับ ฮอร์โมนสดนะครับ เราสามารถเอาไปฉีด ส่วนผสม นะครับเอาไปฉีดนี่เป็นหัวเชื้อนะครับ พอเราจะไปใช้จริง เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะแนะนำการใช้ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนสดจะได้เห็นผลเร็วกว่าฮอร์โมนที่หมักได้นานนะครับที่หมักนานๆฮอร์โมนสด มันจะกระตุ้นไม้ตามที่ผมเคยใช้แล้วก็ ลอง ทำหลายๆครั้งกับไม้ของผมนะครับ เมื่อเราลิใบไม้ ระยะการแตกตาจะแตกภายในสี่วัน ถ้าฉีดบำรุงใบนะครับ ทุกสามวัน บำรุงใบทุกสามวัน ใบไม้จะไม่แก่นะครับ จะไม่แก่จะใบจะอ่อนนะครับ ต้นไม้ใบจะอ่อนแล้วก็ มีความมันเงานะครับทำให้ใบไม่แก่เร็ว เดี๋ยว ผมจะแนะนำ อี พี ต่อไปในการใช้ สำหรับคลิปนี้แนะนำส่วนผสมฮอร์โมนนะครับ ให้หลายๆท่านได้ดูนะครับก็สูตรนี้นะครับไข่ห้าใบ นะครับสูตรไข่ห้าใบก็ได้ห้าขวดนะครับห้าขวดนี้ถาถามว่าใช้ได้นานไหมนานนะครับ นานขวดนึงเนี่ยจริงๆ ขวดนึงเนี่ย ก็ใช้ได้เป็นอาทิตย์นะครับแต่ส่วนมากผมใช้ได้ไม่นานนะครับ ไม่มีผลกับไม้นะครับใช้เยอะไม่มีผลนะครับมีแต่จะเปลืองนะครับ ถ้าอยากเห็นผลเร็วนะครับ ก็ทั้งฉีดทั้งรดที่โคนรากนะครับ เป็นสูตรหนึ่งของ อ่าเขาเรียกว่าสูตรเร่งรากไปในตัวนะครับ ฉีดที่ใบก็ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ นี่ จะเป็นสี อ่าถ้าใช้กะปิใหม่นะครับ จะออกเป็นสีนวลชมพู สีผิวนะครับ สีผิวเป็นสีชมพู นวลนวลนะครับ เราก็จะเอาไปตากแดดกัน นะครับ